อยเพลงพี่บอยมาร้องเพลงให้แตงโมเป็นครั้งสุดท้ายด้วย
ก็ถือถือว่าเป็นเกียรติของผมนะครับ แล้วก็ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีที่ผมได้ตอบแทนสิ่งดีๆให้กับแตงโมครับ หลังจากที่ในตอนที่เขายังมีชีวิตอยู่เนี่ย น้องก็ช่วยเหลืองานผมเยอะพอสมควรเลยครับผม
ส่วนตัวความผูกพันมีเรื่องไหนกันบ้างคะ
ก็
เอ่อส่วนส่วนจริงๆแล้วความผูกพันจริงๆเราสองคนจะเจอกับน้องแตงโมเนี่ยก็ตามงานของคริสเตียนต่างๆครับที่เป็นกิจกรรมที่ที่ทางอ่าสหพันธ์หรือว่าทางโบสถ์จัดอะไรอย่างเงี้ยครับเราก็จะมีโอกาสได้เจอกันเพราะจริงๆแล้วส่วนตัวเราสองคนอ่ะอยู่เป็นสมาชิกคนละโบสถ์กันคนละคริสตจักรกันแต่ว่าเวลามีกิจกรรมรวมรวมตัวกันของคริสเตียนอย่างเงี้ยเราก็จะมีโอกาสได้เจอกันมีโอกาสได้ทักทายพูดคุยกันบ้าง
ค่ะ
มันเหมือนมีอันหนึ่งที่พี่พี่บอยโพสต์ถึงแตงโมว่ามีงานอะไรงานสุดท้ายที่แบบว่าถ่ายให้นึกถึงพี่บอยเลยอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ครับ
อันนั้นคืออะไร
อันนั้นมันเป็นการโปรโมทเพลงใหม่ของผมครับแล้วทีมงานเนี่ยก็จะออกไปหาพี่ๆน้องๆนักแสดงดาราอะไรเงี้ยให้ให้ช่วยถ่ายโปรโมทให้หน่อยอย่างเงี้ยพอเขารู้ว่าเป็นเป็นเป็นงานของเราเงี้ยน้องโมเขาก็ยินดีที่จะทำให้ทำให้เสร็จไม่พอครับก็ขอตัวชิ้นงานเพื่อไปโปรโมทให้เองอีกต่างหากอันนี้เราไม่ได้แทบจะไม่ได้ขอเลยครับก็ทำให้เองอะไรอย่างเงี้ยครับก็ก็รู้สึกขอบคุณแล้วก็รู้สึกอยากจะตอบแทนแล้วพอมีมีโอกาสได้ได้คุยกับทางทางทีมงานของของทีมที่จัดงานในวันนี้เนี่ยครับก็ก็บอกว่าถ้ามีอะไรให้ที่ผมพอจะทำเพื่อน้องได้
อืม
ในการตอบแทนครั้งสุดท้ายเนี่ยบอกผมนะครับอะไรอย่างเงี้ยครับทีมงานก็เลยบอกว่าอยากให้มาร้องเพลงในในในวันนี้ครับ
ว่า
อย่างอย่างวันนี้เพลงที่ที่หยิบมาเป็นเพลงอะไรคะ
ที่ที่พี่บอยจะร้อง
ชื่อเพลงรักอัศจรรย์ครับครับผม
เพลงนี้มันเป็นเพลงในในคัมภีร์อยู่แล้วหรือเป็นเพลงที่แต่งมาอย่างพี่บอย
เป็นเพลงอะไร
เป็นเพลงที่เป็นเพลงคริสเตียนที่ถูกแต่งขึ้นมาสักพักหนึ่งแล้วครับหลายปีแล้วครับก็เป็นเพลงที่คริสเตียนจะรู้จักกันอยู่แล้วครับ
แต่ไม่ได้เป็นเพลงที่อยู่ในคัมภีร์ไบเบิลหรือว่าอะไร
เปล่าครับเปล่า
อ่าอ่าส่วน
เพลงเพลงนี้มันมีความหมายยังไงอะพี่บอย
เป็นความหมายพูดถึงความรักของของพระเยซูคริสต์ที่ยิ่งใหญ่แล้วก็เป็นความรักที่พร้อมที่ให้อภัยแล้วก็พร้อมที่จะตายแทนได้อะไรอย่างเงี้ยของของพระเยซูคริสต์
อ่าส่วนตัวของพี่เจี๊ยบเองสนิทกับน้องแตงโมยังไงบ้างคะ
จริงๆแล้วเนี่ยเอ่ออยู่ในวงการเนาะก็จะเจอกันบ้าง เจอกันตามอีเวนต์ต่างๆ แต่ว่าที่ได้พูดคุยกับน้องเนี่ยก็คงน่าจะเป็นในเรื่องของทำกิจกรรมของที่โบสถ์มากกว่า เจอตามงานเทศกาลต่างๆ แล้วก็กลุ่มเซลล์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ที่ได้เจอน้องค่ะ
อย่างวันนี้มีแบบอะไรอยากจะบอกหรืออะไรเขาไหมคะถ้าถ้า
บอกพูดเดี๋ยว เดี๋ยวไม่จบ
อืมก็ทำหน้าที่ของเราในวันนี้แบบอย่างดีที่สุดเนาะ
พี่บอยในในฐานะคริสเตียนคนหนึ่งความรู้สึกของเราต่อต่อต่อน้องเป็นไงบ้างในการการจากไปของน้องเหมือนว่าน้องไม่มีพระเจ้าแล้วหรือว่า
ผม เอ่อผมผมในในเรื่องของในทางของคริสเตียนนะครับผมเชื่ออย่างหนึ่งว่า วันนี้น้องได้สุขสงบอยู่ในอยู่ในพระหัตถ์ของพระเยซูละแล้วก็ ผมเชื่อพระเจ้าจะดูแลทุกสิ่งทุกอย่าง แล้วก็เชื่อว่าพระเจ้า มีขั้นตอนในการจัดการกับทุกๆสิ่งทุกๆเรื่องครับขอให้ทั้งครอบครัวทั้งเพื่อนฝูงพี่น้องทุกๆคนนะครับไว้วางใจเถอะผมเชื่อว่าพระเจ้ายุติธรรมแล้วก็ทันเวลาเสมอครับ
พี่บอยขอถามในเรื่องที่ตอนนี้แม่อายัดร่างน้องไว้อันนี้พี่บอยเชื่อไหมว่าเป็นเรื่องที่พระเจ้าของพระเจ้าเหมือนกัน
อย่างที่ผมบอกไปอะครับผมว่าพระเจ้ามีลำดับทุกอย่างและทุกๆสิ่งทุกอย่างอยู่ในการดูแลของพระเจ้าเสมอ แล้วก็พระเจ้าได้ วางขั้นตอนลำดับต่างๆเอาไว้หมดแล้วครับก็ก็อยากให้ทุกๆท่านวางใจรวมถึงน้องแตงโมซึ่งวันนี้อยู่กับพระเจ้าแล้วเนี่ยสบายใจได้ว่าพระเจ้ายุติธรรมเสมอจริงๆครับ
ขอบคุณครับพี่บอยพี่เจี๊ยบครับ
ครับขอบคุณมากครับ